สำหรับแอปนะชื่อเต็มๆของเขานั่นก็คือ AppliCAD จำกัดมหาชนนะคะผู้ประกอบธุรกิจในส่วนของการจำหน่ายซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แล้วก็ส่วนของการให้บริการธุรกิจในในส่วนของการออกแบบให้กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะเขาก็บอกว่าเอ้ยครึ่งปีหลังนี้มันคือในประเทศเนี่ยมันยังถูกกดดันด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวรวมไปถึงโควิด สิบเก้า ที่มันมันยังไม่ได้คลี่คลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยหลายกลุ่มอุตสาหกรรมก็ยังมีความกดดันจากโควิด สิบเก้า อยู่อย่างเช่นหนึ่งยานยนต์เลยสองนะคะในส่วนของพวกสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มหรือว่าของใช้พูดง่ายๆคือมันไม่ค่อยจำเป็นเขาก็จะไม่ค่อยซื้ออันนี้ก็จะชะลอตัวแต่มันก็ยังมีบางกลุ่มนะที่มีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างเช่นกลุ่มอาหารกลุ่มพวกแพคเกจจิ้งอันนี้มีการเติบโตเพิ่มขึ้นตามความต้องการนะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเขาก็จะไปเน้นในส่วนของกลุ่มที่มันมีการเติบโตค่อนข้างสูงนะก็จะเน้นตรงนี้เพราะว่าลูกค้าอาจจะยังอยากมีการใช้ระบบ automation หรือว่าใช้ระบบเพื่อขยายกำลังการผลิตตรงนี้ซึ่งเขาก็ต้องใช้ตัวพวกออกแบบพวก ทรี ดี พวกปรินเตอร์อะไรอย่างนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไปโฟกัสตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยแล้วกลุ่มที่มันไม่ไม่ฟื้นตัวล่ะเขาจะทำยังไงเขาก็จับตาดูเขามองว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มที่พูดไปเมื่อกี้นะพวกสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มหรือว่ายานยนต์ถ้ามันกลับมานี่มันตูมเลยนะพี่จิมเขาก็เลยมองว่าอ่ะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นในอนาคตที่เขาจะลดคนหรือเปล่าแล้วมาใช้ระบบ automation เยอะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นผลดีกับเขานะจะเป็นผลดีกับเขาแต่ว่าต้องรอดูทิศทางว่าเออในอนาคตกลุ่มพวกนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในขณะที่นะกลยุทธ์ของเขาต่อจากนี้เขาจะเน้นโฟกัสการให้บริการแพลตฟอร์มนะบนในส่วนของแพลตฟอร์มที่เขามีอยู่นี่แหละก็จะดึงในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับผู้รับเหมาก็จะให้ผู้รับเหมาเนี่ยเข้ามาใช้บริการในแพลตฟอร์มของเขาให้มากขึ้นนะคะอันนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่ คือพัฒนาแล้วแหละมาก่อนหน้านี้แล้วก็กำลังพัฒนาให้มันมีการเติบโตเพิ่มขึ้นแล้วก็ให้บริการแก่ผู้รับเหมาดีขึ้นนะก็คาดว่าจะเห็นความชัดเจนก็ตั้งแต่นี่แหละปลายปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเป็นต้นไปในขณะเดียวกันนะอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะเน้นเลยเมื่อกี้บอลบอกไปว่าเขาทำธุรกิจในส่วนของการจำหน่ายซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ในกลุ่มของพวกธุรกิจในส่วนของการออกแบบ ทรี ดี อย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีอีกธุรกิจหนึ่งเขานั่นก็คือธุรกิจ service หรือว่าบริการอันนี้น่าสนใจมากๆพี่จิมเพราะว่าในส่วนของบริการนี่บอกเลยนะว่า margin สูงเมื่อเทียบกับการขายซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์เขาก็จะเน้นตรงนี้มากขึ้นโดยตอนนี้นะเขามี backlog ในมือสำหรับงานบริการนะคะก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบเอ็ดล้านก็จะรับรู้เข้ามาใน คิว สาม นะคะประมาณสามสิบหก คิว สี่ ก็ประมาณสี่สิบห้าอ่ะก็หมายความว่าหมายความว่าอะไรหมายความว่าลูกค้าเนี่ยมันมีการใช้งานบริการหลังการขายเนี่ยอย่างต่อเนื่องเขาก็เลยมีงานตรงนี้มากขึ้นนะคะเขาบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะพยุงให้ในส่วนของ margin ของเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายได้ค่ะพี่จิม
ค่ะนะคะสำหรับราคาหุ้น เอ่อ AppliCAD นะคะก็ตอนนี้อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ
อืม